สวัสดีครับวันนี้อ่าเรามาเที่ยวภูเก็ตจะมาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ร้านต้นรถเช่านะครับ จะสอบถามน้องเจี๊ยบกับน้องปาดนะครับว่ามีรถให้บริการรุ่นไหนบ้าง แล้วก็วันนี้จะแนะนำเป็นรุ่นอะไรสำหรับใช้ขับรถเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต สวัสดีครับน้องเจี๊ยบกับน้องปาด
สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้น้องเจี๊ยบกับน้องปาดจะมาสาธิตรถอะไรครับ
ซูซูกิครับ
ซูซูกิสเม
สแมัชครับ
ทำไมถึงต้องใช้รุ่นนี้ด้วยครับที่ขับที่ภูเก็ต
ก็ประหยัดน้ำมันดีครับ
ก็
อ๋อ ราคาวันละเท่าไหร่ครับน้อง
สามร้อยบาทต่อวันครับ
อ๋อ มีมัดจำไหมครับ
ไม่มีมัดจำครับ
ไม่มีครับ
โอเค อ่าใช้อะไรบ้างในการเช่าครับน้อง
ใบขับขี่แล้วก็บัตรประชาชนครับ
ใบขับขี่กับบัตรประชาชน ถ้ามาถึงสนามบินแล้วต้องทำไงครับ
ติดต่อทางร้านครับ
อ๋อติดต่อจองไว้ที่ร้านก่อน
แล้วก็
แล้วก็ร้านก็จะไปรับมาทำสัญญาใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูตัวรถนะครับว่าเป็นแบบไหน เอาแนะนำได้เลยครับ
ตัวรถก็จะเป็นแบบสตาร์ทเลยครับ
อ๋อ ใช้ง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เติมน้ำมันเก้าหนึ่งหรือเก้าห้าก็ได้ครับ
อ๋อครับโอเค
เป็นเครื่องหนึ่งร้อยสิบซีซีครับ
ตัวนี้ประหยัดน้ำมันครับ
หกกิโลหกสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรครับ
อ๋อ ได้ครับ เอ่อถ้าขี่ในภูเก็ตนี้แรงมันพอไหมครับถ้าขึ้นเขา
ก็
ได้ครับ ขึ้นได้ครับ
ขึ้นไหวอยู่ครับ
อ๋อขึ้นไหวนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันนะครับว่าเป็นไงบ้าง อันนี้มันเป็นรถป้ายแดงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องกลัวว่ารถจะเสียกลางทางเลยใช่ไหมครับน้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเค สามร้อยบาท แล้วเอ่อมีกี่รุ่นนะครับ
มี ทีเอ็ก คลิก
แล้วก็ X
แล้วก็
ซูซูกิสเม
โอเค
ซูซูกินิก แล้วก็สกูปปี้ครับ
อ๋อครับ แล้ววันนี้เรารีวิวแค่
ซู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 กิสเมครับ
หนึ่ง อ๋อวันต่อไปเราก็จะมารีวิวอีกใช่ไหมครับน้อง
ครับ
ใช่ครับ
โอเค ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ